สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยเพื่อนบ้านของหนูนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาท่องคำคล้องจองเพื่อนบ้านของหนูก่อนนะคะ บ้านน้อยของหนู ผู้คนน่ารัก ทุกคนรู้จักทักทายกันดู มีมิตรมากมาย หลากหลายทุกที่ สุขใจเต็มที่ เป็นพี่น้องกัน เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังนิทานหรือยังคะ
กุ๋งกิ่งรักเพื่อนบ้าน เรื่องมนฤดีทองกลอย ภาพนุชรีพิเดช กุ๋งกิ่งหนูน้อยแก้มใส เบิกบานสุขใจ หัวเราะเริงร่า วันหยุดกุ๋งกิ่งอยู่บ้าน นั่งอ่านนิทานอยู่บนชิงช้า ติ๊งหน่องเสียงกริ่งประตู ยืนชะเง้อดู เอ๊ะใครมาหา อ๋ออ๋อนั่นพี่ลูกตาลที่อยู่ข้างบ้านถืออะไรมา สวัสดีจากกุ้งกิ่ง นี่ขนมผิงเอามาฝากจ้า กุ้งกิ่งไหว้รับของฝากขอบคุณมากค่ะ พี่ลูกตาลขา รับของมาวางเอาไว้พอหันกลับไป เอ๊ะใครเดินมา ยายนวลอยู่บ้านตรงข้าม เดินหิ้วข้าวหลามมาเต็มตะกร้า กุ้งกิ่งรีบเดินออกไป หนูช่วยถือให้นะจ๊ะยายจ๋า พอเดินถึงบ้านยายนวลก็เห็นตาม้วนกำลังตากผ้า วางของแล้วเดินเข้าไป หนูช่วยตากให้นะจ๊ะตาจ๋า กุ้งกิ่งช่างมีน้ำใจ ตายายจึงให้ข้าวหลามกลับมา อาติ๋มร้องทักเสียงใสจากบ้านถัดไปประตูสีฟ้า กุ้งกิ่งรีบยกมือไหว้พร้อมกล่าวทักทายสวัสดีค่ะ ถึงบ้านกุ้งกิ่งแปลกใจ เอ๊ะกลิ่นอะไรหอมหอมลอยมา โอ้โหไก่ทอดกรอบกรอบกุ้งกิ่งชอบชอบจริงๆแม่จ๋า แบ่งไก่ใส่จานหลายใบแล้วนำไปให้เพื่อนบ้านทั่วหน้า ทุกคนยิ้มแย้มรับไว้ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้มา เพื่อนบ้านชื่นชมกุ๋งกิ๋งน่ารักจริงๆ ชอบขันอาสา แบ่งปันด้วยความเต็มใจไม่หวังสิ่งใดมีน้ำใจนักหนา เพื่อนบ้านกุ๋งกิ๋งแสนดี หยิบยื่นไมตรี เอื้อเฟื้อพึ่งพา จริงใจช่วยเหลือแบ่งปัน กลมเกลียวผูกพัน รักกันล้านลา
เห็นไหมคะ เพื่อนบ้านของกุ๋งกิ่งน่ารักทุกคนเลย ถ้าเรามีน้ำใจให้เขาก่อน เขาก็จะมีน้ำใจให้กับเรานะคะเด็กๆ